มึงใจเย็นก่อน
<laughs>
มึงหาความรู้ก่อน
ลองนึกภาพน้องทีในวันนั้นน้องทีที่เลือกเข้ามาในตลาดนะคะอาชีพมีตั้งมากมายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเป็นเทรดเดอร์คะ
อาครับผมครับ เงินครับ
ใช่
เงิน
ผมเงิน
เงินเท่านั้น
ก่อนที่ดึงดูดเราเราเคยรู้สึกตื่นมาแล้วแบบเอ้ยไม่น่าเลย
<chuckles> เราก็จะได้ค้นหาตัวเองชีวิตมันก็มีคุณค่ามากขึ้นครับผม
เรียกได้ว่าถ้าเราไม่ปล่อยมือจากอดีตเราจะเอามือที่ไหนไปจับอนาคต
ใช่
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Trader Lens วันนี้อยู่กับพลอยจากช่อง Trade Chill Feel Good ค่ะ วันนี้เราเป็น EP ที่ Special มาก ๆ เลย เพราะว่าเรามีโค้ชสุดพิเศษจาก Community ลายแทงนินจาถึง 2 ท่านที่จะมาคุยกับเราในวันนี้นะคะ ซึ่งทั้ง 2 ท่านเนี่ยเรียกได้ว่ามีเส้นทางการเดินทางมาเป็นเทรดเดอร์ที่แตกต่างกันมาก ๆ คนนึงเนี่ยเรียกได้ว่าลาออกจากงานประจำเพื่อมาเป็นเทรดเดอร์ full time โดยเฉพาะเลย แต่อีกคนเนี่ยเป็นเด็กจบใหม่แต่เลือกมาเป็นเทรดเดอร์โดยที่ไม่เลือกเดินเส้นทางอื่นเลย เรามาคุยกันค่ะว่าโค้ชทั้งสองท่านนี้มี mindset มุมมอง วิธีการหรือประสบการณ์อะไรบ้างในการเดินทางในเส้นทางการเป็นเทรดเดอร์ค่ะ เดี๋ยวเราไปคุยกับโค้ชทั้งสองท่านกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดี
ครั
บ
สวัสดี
ับ
สวัสดีนะ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับผม
โอเคค่ะ เดี๋ยวให้โค้ชช่วยแนะนำตัวให้กับเพื่อนๆทางบ้านนิดนึงค่ะ
อาสวัสดีนะครับผมโค้ชทีจากช่องทีละเทรดครับผม
สวัสดีครับผมโค้ชง้วนครับจากช่องกิมง้วนเพื่อนเมาครับ
โอเคค่ะทุกคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตากันบ่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะเห็นโค้ชทั้งสองท่านทั้งโค้ชทีแล้วก็โค้ชง้วนเนี่ยไลฟ์ใน YouTube ทุกวันนะคะอย่าลืมไปกดติดตามแล้วก็กดแจ้งเตือนไว้ด้วยเวลามาไลฟ์จะได้ไม่พลาด เรามาเริ่มทำความรู้จักกันเลยดีกว่านะคะคำถามแรกที่ทุกคนน่าจะสงสัยกันมากๆก็คืออาชีพมีตั้งมากมายแต่ทำไมเราถึงเลือกที่จะมาเป็นเทรดเดอร์คะเดี๋ยวให้โค้ชทีช่วยแชร์นิดนึงเลย
อย่างผมนะครับผมการเทรดเนี่ยผมมองว่ามันรวยเร็วนะได้กำไรเร็วผมก็เลยอยากที่จะมาเป็นเทรดเดอร์อะลองศึกษามันหน่อยซิพูดง่ายๆเลยคืออยากเป็นนายตัวเองครับผม
ก็คือเหมือนเราอะเรียนจบมาแล้วเราก็เห็นว่าเอ๊ะอาชีพนี้เนี่ยมันทำเงินได้จริงนะแล้วเราก็แบบเรียนจบมาแล้วเราไม่ได้อยากไปเป็นพนักงานประจำไม่ได้อยากเป็นลูกน้องใครอยากเป็นเจ้าของชีวิตตัวเอง
ใช่ครับผม ใช่
ก็เลยลองเลือกที่จะศึกษาดู
ใช่ครับผมก็อยากที่จะเนาะแบบเห็นเพื่อนหลายๆคนตอนเรียนเนี้ยใกล้จะจบเขามีการไปฝึกงาน
อืม อา
จากตามบริษัทนั้นบริษัทนี้แต่ผมยังเรียนอยู่เลย <chuckles> ยังไม่ยอมไปฝึกงานที่ไหนครับผมก็เลยเฮ้ยไม่ได้แล้วเราต้องหาอาชีพที่แบบว่าถ้าจบไปเนี่ยมันต้องเลี้ยงดูตัวเองได้ต้อง support ครอบครัวได้ <chuckles> ผมก็เลยเฮ้ยเทรดเดอร์เนี่ยมันสร้างกำไรได้จริงๆนะผมก็เลยเลือกเส้นทางนี้แต่กว่าจะมาถึงเส้นทางนี้ผมก็ผ่านอะไรมาเยอะเช่นเดียวกันครับผม
อืม อา อืม อืม อา อืม เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่ามันต้องผ่านอะไรบ้างเนาะถึงมาเป็นโค้ชทีแบบทุกวันนี้ได้นะคะ
อา ครับผม
แล้วก็เดี๋ยวถามโค้ชง้วนต่อเลยบ้างว่าทำไมถึงเลือกมาเป็นเทรดเดอร์คะทั้งๆที่ตอนแรกเนี่ยเรามีงานของเราอยู่แล้วโค้ชง้วนเนี่ยเคยทำงานอะไรมาก่อนเดี๋ยวแชร์ให้เพื่อนๆฟังนิดนึงด้วย
ก็ของโค้ชง้วนนะครับก็ทำงานประจำเป็นโปรแกรมเมอร์ซึ่งงานเนี้ยมันให้เงินดีอยู่แล้วแต่สิ่งที่มันขาดไปคือเรื่องเวลาตรงเนี้ยมันคือจุดที่ง้วนต้องการมากๆเลยทำให้ง้วนอ่ะมาเป็นเทรดเดอร์เพื่อที่ต้องการทั้งเงินและเวลากลับมาก่อนที่จะเข้ามา
อืม
Forex อ่ะก็คือเจอตามโซเชียลต่างๆเนี่ยแหละครับเห็นคนเทรด Forex แล้วแบบได้กำไรเยอะดีอ่ะเราเลยแบบ
อืม
นี่แหละมันคือทางของเรา
อืม
อืม
ประมาณนี้ครับ
โอเคพลอยคิดว่าน่าจะเราทุกคนเนาะในการที่เริ่มสนใจ Forex เนี่ยหรือว่าสนใจตลาดเนี้ยสิ่งแรกเลยก็คือเฮ้ยมันทำเงินได้นะ
เงิน
อ่า
เงิน
เงินครับ
ใช่
เงิน
ผมเงิน
เงินเท่านั้น
ก่อนที่ดึงดูดเราแต่ว่ามาเจออะไรผ่านอะไรแล้วทำยังไงให้อยู่รอดได้เนี่ย
<laughs> โอ้โห
อันนี้แหละเป็นตัววัดว่าของจริงของเก๊แล้ว
นะใช่ครับผม
ใช่
ในการมาเป็นเทรดเดอร์ full time เนี่ยพลอยคิดว่ามันจะมีช่วงเวลาหนึ่งอยู่แหละที่เราอาจจะรู้สึกสงสัยในตัวเองหรืออาจจะรู้สึก question ว่านี่เราตัดสินใจผิดไหมนะ อยากรู้ว่าทั้งโค้ชทีแล้วก็โค้ชง้วนเนี่ยเคยรู้สึกแบบนี้ไหมแล้วถ้าเราเคยรู้สึกเนี่ยเราผ่านความรู้สึกแล้วก็ช่วงเวลาเหล่านั้นมาได้ยังไงบ้างเดี๋ยวโค้ชทีลองแชร์ก่อนก็ได้ค่ะว่าตอนที่เรามาเหมือนกับเรียนจบแล้วเนี่ย
ครับผม
เลือกเส้นทางนี้แล้ว all in กับมันแล้ว
อ่า
แล้วเอ๊ะเราตัดสินใจพลาดไหมนะเราทำยังไง
ความรู้สึกว่าเราตัดสินใจพลาดหรือเปล่า มันเป็นความรู้สึกตอนที่เราไม่มีความรู้ในการเทรด
อืม
เราเทรดไปโดยที่ใช้อารมณ์ เราเทรดโดยที่ไม่มองว่าเอ้ยการเทรดอ่ะมันมีแผน มีเทคนิคที่ใช้อย่างเงี้ยครับผมก็เลยมองว่าณตอนนั้นเนาะรู้สึกแย่มากๆที่เราสูญเสียเงินให้กับตลาดไปอย่างเงี้ยครับผม
อืม
แต่ผมก็ไม่ท้อนะครับผมก็มองหาคนที่สำเร็จหา
อืม
passion อ่ะศึกษาให้มากขึ้นอย่างเงี้ยครับผมศึกษาให้มากขึ้นเนาะแล้วก็ move on ครับผมถ้าเกิดว่าเราไม่ move on เนี่ยเราก็จะอยู่จุดที่มันดิ่งมัน
อืม
down
อืม
เราก็จะไม่ไปข้างหน้าเลยหรือถ้าเราไม่รู้จัก move on อ่ะเราก็จะยอมแพ้ให้กับตลาดนี้ไปแล้วก็เส้นทางนี้มันก็ไม่
อืม
work สำหรับเราเพราะฉะนั้นแล้วการที่ผมผ่านมาจุดเนี้ยได้อะผม move on เท่านั้นครับผมใช้
อืม อืม
จุดเดียว key เดียวคือ move on ครับผมครับ
เฮ้ยจริงๆเป็น key สำคัญมากนะคะเพราะพอคือเท่าที่ฟังโค้ชทีเนี่ยโค้ชทีอาจจะไม่ได้รู้สึกถึงกับว่าแบบตัดสินใจพลาด
ใช่ครับ อ่าใช่ครับผม
แต่เหมือนกับรู้สึกแค่ว่าเราผิดพลาดเพราะเราไม่รู้มากกว่า
ใช่ครับผม
แต่เราก็เลือกที่จะไม่ยอมแพ้กับมันเวลาที่เราผิดพลาดปุ๊บเราก็จะ move on แก้ไขไปต่อทำยังไงให้เราเก่งขึ้นทำยังไงให้เราผ่านไปได้คือโฟกัสที่ข้างหน้ามากกว่าการที่จะมารู้สึก
อ่าใช่ครับใช่ครับ
regret หรือว่าเสียใจกับสิ่งที่ผ่านมา
ใช่ ถ้าเรามัวแต่รู้สึกแย่กับตรงเนี้ย
อืม
7 วันไม่ move on เราก็จะรู้สึกแย่ตลอดเลยซึ่งมันเสียเวลามากเราควรที่จะไปอยู่จุดอื่นได้แล้วแต่ตอนเนี้ย
อืม อืม อาอืม
ถ้าเรามัวแต่เสียใจเรามัวแต่ไม่หาความรู้เพิ่มเติมเราก็จะอยู่จุดตรงนี้แหละครับผมอันนี้คือวิธีที่ทำให้ผมผ่านมาได้ครับผม
อืม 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 เรียกได้ว่า ถ้าเราไม่ปล่อยมือจากอดีตเราจะเอามือที่ไหนไปจับอนาคตเออ
ใช่ครับ อ่าถูกต้องครับผมโอ้ถูกต้องครับ
ฟีลนี้เลยนะคะโอเคเรามาฟังโค้ชง้วนบ้างดีกว่านะคะเพราะมันน่าจะมีความเริ่ม intense มากขึ้นด้วยความที่เราเนี่ยเลือกตัดสินใจออกจากงานประจำที่เรียกได้ว่าอาชีพในฝันของใครหลายๆคนเลยโปรแกรมเมอร์แล้วมาเลือกงานเนี้ยเราเคยรู้สึกตื่นมาแล้วแบบว่าเอ้ยไม่น่าเลยมีความรู้สึกแบบนี้บ้างไหม
ถ้าถามว่าเคยตื่นมาแล้วมีความรู้สึกแบบนี้ไหมตอบได้เลยว่าไม่มี
อื
โอ้
ม
เพราะสิ่งที่งวนต้องการก็คือมันตอบโจทย์เรื่องเวลาคืองวนได้
โห
อืม
มีเวลาเป็นของตัวเองมีอิสรภาพเป็นของตัวเองเราจะเลือกทำอะไรก็ได้ตัดสินใจทำอะไรตอนไหนก็ได้อันเนี้ยมันคือสิ่งที่งวนต้องการมาโดยตลอดแล้วอาชีพเทรดเดอร์มันตอบโจทย์ตรงเนี้ยให้งวนมากๆการทำผลกำไรคือมันได้แบบยั่งยืนอยู่แล้วด้วยจากเทคนิคที่เรามีกัน
อืม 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 อาอืม
แล้วก็ถ้าเกิดช่วงไหนที่เป็นช่วงที่ down ใช่ไหมถ้าเกิดเป็นช่วงที่ down ก็จะเป็นช่วงรู้สึกแบบเทรดแล้วติดขัดอยู่ถ้าเกิดช่วงอย่างเงี้ยก็ทำอะไรไม่ยากครับการ action ของง้วนก็คือ backtest กลับไป backtest กลับไปทบทวนทำซ้ำทำซ้ำเรื่อยๆเพราะเรามั่นใจอยู่แล้วว่าเทคนิคของเรามันสามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้ยาวๆอยู่แล้วครับ
อืม อืม อืมโอ้โฮอันนี้คือเรียกได้ว่าเป็น mindset ระดับโค้ชเลยนะคะก็คือสิ่งที่พลอยได้ฟังเนี่ยมันคือการที่ว่าโค้ชง้วนเนี่ยมีเป้าหมายของตัวเองที่ชัดเจนมากๆเป้าหมายของโค้ชง้วนเนี่ยมันไม่ได้เป็นตัวเงินหรือกำไรแต่เป้าหมายหลักคืออิสระในชีวิตแล้วก็เวลาซึ่งอาชีพเนี้ยมันให้เราได้อยู่แล้วฉะนั้นมันไม่ได้สงสัยเลยว่าเราตัดสินใจเนี่ยผิดหรือว่าถูกมันถูกแน่ๆพอเราได้เวลาคืนมาส่วนที่ว่าเวลาที่เราเจออุปสรรคที่มันมาขัดขวางเราแบบเอ๊ะทำไมเราไม่เป็นไปตามแผนนู่นนั่นนี่โค้ชง้วนก็ทำคล้ายๆกับโค้ชทีเลยคือเราไม่มานั่งเสียใจหรอกว่าทำไมมันผิดแผนแต่เราไปนั่งฝึกเพิ่ม
อา ใช่ ใช่แล้ว
back test เพิ่มเพราะเทคนิคที่เราใช้เนี่ยมัน work ทั้งสองคนมี
ใช่
key เหมือนกันเลยก็คือถ้าเรามีความรู้เนี่ยมันจะสามารถทำให้เราอะ move on
ถูกต้องครับ
จากความรู้สึกเหล่านั้นได้
ใช่
อา
นะคะเป็น key ที่ดีมากๆนะคะเพื่อนๆทุกคนอย่าลืมนะคะ key คือความรู้จริงๆนะคะ
อาถ้ารู้สึกแย่ก็ต้อง move on ครับผม
อืม
อืม <chuckles>
โอเคค่ะมาคุยกันคำถามถัดไปนะคะ
ครับผม
ถ้าเราย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยในวันแรกที่เราเริ่มเทรดเลยอะลองนึกภาพน้องทีในวันนั้นน้องทีที่เลือกเข้ามาในตลาดนะคะลองนึกภาพ
อาครับผมครับ
โค้ชง้วนอาจจะเป็นคุณง้วนโปรแกรมเมอร์ท่านหนึ่งที่เดินเข้ามาในตลาดนี้วันแรกวันที่โหลด
<chuckles>
MT5 วันแรก
โอ้โฮ
วันที่เติมเงินวันแรกย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยอยากจะบอกอะไรกับคนคนนั้นคะโค้ชทีก่อนเลย
อะน้องทีเนาะย้อนเวลาอยากจะบอกเขาว่ามึงใจเย็นก่อน
<laughs>
มึงอย่าเพิ่งเติม
ใจเย็น
มึงหาความรู้ก่อน
อา
<laughs> เพราะว่าเป็นคนที่ใจร้อนมากครับผมในตอนเทรดช่วงแรกๆใจร้อนนี่ถ้าเห็นคนเทรดเงี้ยเทรดตามอ่ะอยากเทรดแล้วร้อนวิชาไม้แรกโอ้โหเปิด
อืม อืม
YouTube มาโอ้โหพา TP โอเคไม้ต่อไปกูเติมเลยกูเติมเลย
<laughs> อัดเลยเออ
กูเติมเลย ปรากฏว่าแตกครับผม
<laughs>
ไม่ยอมตั้ง SL ด้วยเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาเดี๋ยวมันก็ขึ้นมาปล่อยลากโอ้โหเป็นการเทรดที่ไม่มีความรู้และไม่มีแบบแผนอะไรเลยคืออยากจะไปบอกว่าใจเย็นก่อนศึกษาก่อน
อืม อืม อืม
ศึกษาหน่อย
อ
<laughs> คืออืยากจะบอกแค่นี้แหละครับผม
ม อืม
ศึกษานิดนึง
อา
ก่อนเทรด <laughs> อยากจะ
คืออยากจะบอกน้องทีคนนั้นว่า
ใช่ครับผม
ใจเย็นก่อนนะลูก
อาครับผม
เรียนก่อนเนาะอย่าเพิ่งรีบเติมเข้ามาเทรดนะ
<laughs> ถูกต้องครับผม ถูกต้องแล้วถูกต้องแล้วถูก
อา
<chuckles>
ต้องแล้วอย่าเพิ่ง
อาอาโอเคค่ะเดี๋ยวโค้ชง้วนบ้างนะคะ
อา ของง้วนก็ไม่ยากเลยครับถ้าย้อนกลับไปได้เมื่อ4ปีที่แล้วก็บอกง้วนไปตามหาคอมมูนลายแทงนินจาให้เจอก่อน
เอ้ยเอ้ย
โอ้โฮ
อันนี้เลย
ยังไม่มีเลย4
คือคี
เออ
ปีแล้ว
ใช่ <chuckles> ช่วงนั้นคือยังไม่มีแล้วแบบมันเป็นช่วงที่ล้มลุกคลุกคลาน
<chuckles>
อืม
เทรดเสียมาเยอะ
อืม
เติมอย่างเดียวไม่เคยถอน
อื
จนกระทั่งมาเจอคอมมูนลายแทงนินจานี่แหละ
ม อืมอืม
ที่แบบทำให้เราได้เริ่มถอน
อืม
ประมาณนี้
แปลว่า สำหรับโค้ชงวนก็คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้เนี่ยแทนที่เราจะเดินดุ่มๆเข้ามาคนเดียวในตลาดนี้เลยอะลองหา community ที่เป็นที่ที่ support เราได้อะดีกว่านะดีกว่าเข้ามาแบบมั่วๆโบ้ๆเบ้ๆเพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยผ่านไปเป็น4ปีเนี่ยเราเติมอย่างเดียวไม่ได้ถอนเลย
ใช่
อย่าเพิ่งใจร้อน
ใช่
คล้ายๆกันกับโค้ชทีคือ
ใช่ครับผมอย่า
ใช่ครับ
อย่าเพิ่งรีบนะใจร้อนนะก็อาจจะเป็นสิ่งที่ฝากถึงทุกคนในวันนี้ด้วยนะคะ
ใจร้อนเลย ใช่ครับผม
อา
ใครที่
ใช่
ใช่ๆ
กำลังจะตัดสินใจเริ่มวันแรก
อา
เริ่ม day one ใจเย็นก่อน
ใจเย็นก่อน
ใช่
ใจเย็นก่อน
ครับผม
stop stop เลย
นะคะ stop ใจเย็นก่อนลองหาความรู้ก่อนลองหา partner ที่ดี partner หมายถึงว่าอาจจะหาคนที่เป็นเพื่อนร่วมเส้นทางหรือหาโค้ชที่จะช่วย support เราได้อาจจะเป็นทางที่ดีกว่านะ
ใช่ครับผมถูกต้อง
ใช่ครับ
โอเคค่ะคำถามนี้อยากจะถามถึงโค้ชง้วนเลยนะคะว่าในการที่เรามาเป็นเทรดเดอร์ full time เนี่ยก่อนหน้านี้เราเคยทำงานประจำมาก่อนโค้ชง้วนได้เอา mindset วิธีการวินัยหรืออะไรบางอย่างจากการทำงานประจำเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในการเป็นเทรดเดอร์ไหม
ถ้าถามว่าง้วนได้เอามาใช้ไหมเอามาใช้แบบเต็มๆเลย คือจะมีเรื่อง mindset ในการแบบพัฒนาตัวเองอยู่ต่อเนื่องซึ่งตอนทำงานประจำของวันทำงานสาย tech มันต้องคอยอัปเดต tech ตลอดเวลา ซึ่งพอเรามาเป็นเทรดเดอร์แล้วการเป็นเทรดเดอร์ของเราอะไม่ใช่ว่าเรามีเทคนิคแล้วเราจะหยุดอยู่แค่ตรงนั้นเราก็ต้องคอยทบทวน
อื ม
skill อัปเดตทักษะไปเรื่อยๆก็คือฝึก backtest ไปเรื่อยๆถึงทุกวันนี้จะพาคนใน commu พาคนในไลฟ์ TP กันช่ำๆก็จริง แต่ง้วนเองก็ยัง backtest อยู่เรื่อยๆเหมือนกันครับแล้วก็การฝึกฝนก็
โอ้
action อย่างเดียวเหมือนเดิมก็คือทำซ้ำทำซ้ำยังไม่สำเร็จก็ทำซ้ำถึงสำเร็จแล้วก็ทำซ้ำ
อา
นี่แหละครับก็คือสิ่งที่ง้วนเอามาใช้ก็คือทำซ้ำ
โอ้เป็น mindset ที่ดีมากๆนะคะก็คือการที่ว่าเราไม่หยุดพัฒนาตัวเองเลยแม้แต่วันเดียวขนาดกราฟยังไปข้างหน้าทุกวันถ้าเราอยู่ที่เดิมเท่ากับว่าเราถอยหลังนะคะ
โอ้
ใช่แล้ว
ฉะนั้นเราก็ต้องคอยหมั่นฝึกฝนเสมอแล้วก็สิ่งหนึ่งที่พลอยเห็นชัดมากๆเลยก็คือแม้ว่าโค้ชง้วนเนี่ยจะมาเป็นโค้ชแล้วก็ตามพา community TP เยอะแยะมากมายเรา success ในเส้นทางการเป็นเทรดเดอร์แล้วก็ตามแต่เราไม่เคยมีอีโก้เลยในการที่ว่าฉันเก่งแล้วฉันหยุดแล้วฉันพอแล้วแต่มันมีแค่ว่าทำยังไงให้ดีขึ้นทำยังไงให้เรา maintain สิ่งนี้ได้ต่อซึ่งเป็น mindset ที่ดีมากๆนะคะทุกคนก็สามารถนำเอาไปปรับใช้กับการเทรดของตัวเองได้หรือว่าเอาไปปรับใช้กับงานที่เราทำอยู่ทุกวันนี้ก็ได้นะคะเป็นสิ่งที่ดีมากขอบคุณค่ะคำถามนี้ขอถามเด็กจบใหม่บ้างนะคะ
อาได้ครับผมได้เลยมา
โอเคค่ะ ในฐานะที่เราเริ่มมาเป็นเทรดเดอร์ตั้งแต่เรียนจบเลยเนี่ยอะไรบ้างที่เป็นจุดที่ได้เปรียบและอะไรที่เป็นจุดที่เราเสียเปรียบไหนโค้ชทีลองแชร์ให้ได้ไหมคะ
อย่างจุดที่เสียเปรียบเนาะ ผมมองว่าการที่ผมเลือกมาเส้นทางนี้แล้วอะมันเป็นเส้นทางที่คนส่วนใหญ่ไม่ได้เลือกเป็นเส้นทางที่ไม่เหมือนชาวบ้านเขา ผมให้มากกว่า 70-80%แล้วกัน เด็กที่จบใหม่จะต้องไปทำงานออฟฟิศต้องฝึกงานถ้าเกิดว่าเป็นราชการก็ต้องสอบบรรจุแต่เส้นทางผมก็คือออกจากกรอบของโครงสร้างประเทศไปเลย
อืม
<laughs> พีคมากพีคมากหนึ่งรายได้มันจะมั่นคงจริงไหม
เก็ต อืม อา
สองมันจะ work ไหมมันจะทำให้ชีวิตพังไหมอันนี้คือข้อเสียเปรียบครับผม
อืม อืม อืม
แต่ข้อได้เปรียบนะครับผมผมสามารถมีเวลามีอิสระทางด้านเวลาแล้วก็การเงิน
อืม
ผมสามารถอยากทำอะไรที่ผมทำได้ผมสามารถ support ครอบครัวได้ซึ่งมันเป็นระยะเวลาที่ไวมากๆสำหรับเด็กจบใหม่แล้วเขาทำได้
อืม อืม อืม
ผมได้มีเวลาที่จะอยากจะไปค้นหาตัวเองอีกมากมาย
อืม
โดยที่ไม่ต้องมาทำอะไรที่จำเจ
อา
นะอันนี้ก็คือข้อได้เปรียบของผมครับ
อืม อืมงั้นแปลว่าการที่เราตัดสินใจมาเป็นเทรดเดอร์ตั้งแต่เราเรียนจบเลยเนี่ยมันอาจจะมีข้อเสียเปรียบตรงที่แบบว่าเราอาจจะเป็นทางที่มันไม่เหมือนเพื่อน
ใช่ครับผมใช่แล้ว
มันก็อาจจะแบบว่าเอ๊ะมันถูกต้องไหมเนี่ยมันผิดแปลกหรือเปล่า
อืม ใช่
หรือมันอาจจะทำให้เราเนี่ยได้เจอบางสิ่งบางอย่างที่ไม่เหมือนคนอื่นเราไม่รู้หรอกว่ามันดีหรือมันไม่ดีจุดนี้แหละที่มันอาจจะเสียเปรียบ
ใช่แล้วครับผม ใช
แต่จุดที่ได้เปรียบคือเราได้มีโอกาสมากกว่าคนอื่นๆเพราะว่าเราได้มีเวลาในการไป
่ ใช่
explore ตัวเองตามหาตัวเองแล้วก็ support ความฝันของตัวเราหรือว่าคน่ที่เรารักดูแลคนที่เรารักได้
อืม ใช่แล้วครับผม ใช โดยที่เนาะพื้นฐานของการใช้ชีวิตมันก็เป็นเรื่องของเงินเนาะ
อืม อืม อืม
ถ้าเกิดว่าอะเรามีรายได้เราก็สามารถ support ปัจจัยพื้นฐานของเราเองได้
อืม
แล้วก็ถ้าเรามีเวลาเราก็จะได้ค้นหาตัวเอง
อืม
ชีวิตมันก็มีคุณค่ามากขึ้นครับผมอันนี้คือข้อได้เปรียบของผมเลย
อืม อืมโอ้โฮพลอยคิดว่าจุดข้อได้เปรียบอันนี้คือค่อนข้างน่าสนใจมากๆเพราะว่าเด็กที่เพิ่งเรียนจบเนาะหรือว่าน้องๆนักศึกษาที่กำลังจะเรียนจบเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเรายังไม่รู้หรอกว่าเราอะชอบอะไรหรืออยากทำอะไรจริงๆแล้วเราก็เหมือนกับมองเส้นทางเนี้ยเป็นหนึ่งเส้นทางในการที่ทำให้เราอะได้ไปค้นหาตัวตนของเราได้มากขึ้นอืม
ใช่ครับผมใช่ อืม แต่ ใช่ครับผมถ้าเกิดว่าเราทำอะไรจำเจเราก็เหมือนชีวิตก็วนอยู่อย่างนั้น
อืม อะก็อาจจะติด loop ได้อืม
อา ทำงานเสร็จเลิกงานอะเหนื่อยแล้ว
อืม
เหนื่อยแล้วพักผ่อนไม่ได้ทำอย่างอื่น
อา อาจบแล้ววันหนึ่งอืม
ใช่ครับผมใช่
นี่ก็เป็นทางเลือกที่น่าสนใจมากๆนะคะแต่ก็แลกมาด้วยความเสี่ยงเนาะ
ครับผม โอ้โฮเสี่ยงมากครับผม
ว่าแบบ เอ๊ะมันจะได้เงินจริงไหมเนี่ย เดือนนี้ได้เท่าเดือนที่แล้วไหมยังไงเนี่ย
<laughs> จะเจ๊งไหม
เออจะเจ๊งไหมเนี่ยยู่หรือเปล่า
<laughs>
ก็แลกมาด้วยส่วนนั้นนะคะโอเคค่ะคำถามถัดมานะคะเป็นคำถามที่น่าสนใจมากๆเป็น 2 มุมมองที่แตกต่างกันนะคะว่าระหว่างการที่เราเริ่มเทรดเร็วเลยคือเหมือนกับเรียนจบแล้วเทรดเลยกับการที่ว่าไปทำงานก่อนเก็บประสบการณ์ก่อนแล้วค่อยมาเทรดมันมีความต่างกันยังไงบ้างในมุมมองของทั้งสองคนเดี๋ยวให้โค้ชม้วนลองแชร์ก่อน
ใช่แล้วครับผม อาครับผม
ถ้าถามว่ามันแตกต่างกันยังไง มันแตกต่างกันก็คือเรื่อง money
อื
ที่เราจะมาลงทุนอันเนี้ยมันแตกต่างกันอยู่แล้ว
ม อืมจริงนะ อืม
มันขึ้นอยู่ที่ถ้าเกิดเรามีความรู้อ่ะเราก็สามารถทำกำไรจากตลาดนี้ได้เรื่อยๆอยู่แล้ว
อืม
มันเลยแบบไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันมาก เพราะอย่างตัวง้วนเองอ่ะถามว่าตอนช่วงเรียนมหาลัยอ่ะลงทุนไหม
อืม
อืม
ก็ลงทุนอยู่แล้ว
อืม
ซึ่งมันก็มาสอดคล้องกับด้าน Forex เหมือนกัน แต่แค่ตอนนั้นอ่ะไม่ได้มาลงทุนใน Forex อาจจะไปลงทุนพวกคริปโตซะมากกว่า
อืม อืม
อ๋อ
มันก็คล้ายๆกันอยู่แล้ว แต่แค่หลักๆก็คือ money มันแบบไม่ได้มาให้เรามีพอร์ตที่ใหญ่ที่เราจะเทรดแล้วมั่นคงมากพอ
อา โอเคอู้อันนี้คำตอบนี้เป็นเรียกว่า realistic มากเนาะเพราะว่าคนที่มีประสบการณ์การทำงานมาแล้วเนี่ยหมายถึงว่าเขาอาจจะมีเงินเดือนหรือเงินเก็บในระดับหนึ่งอาจจะทำให้เขามีพอร์ตเริ่มต้นเนี่ยที่อาจจะได้เปรียบกว่าคนที่แบบเพิ่งจบใหม่
ใช่
แต่ถ้าถามว่าประสบการณ์การทำงานมันจำเป็นในการเทรดไหมยังไงสุดท้ายก็ต้องเริ่มเรียนกันอยู่ดีฉะนั้นมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าเราเข้าตลาดมาช้าหรือเร็วแต่เกี่ยวแค่ว่าเรารู้กับเกี่ยวกับตลาดเนี้ยมากพอตอนไหน
ใช่ ใช่
น่าสนใจมากในมุมมองโค้ชทีบ้างเห็นว่ายังไงบ้างคะ
อ่ะสำหรับผมนะครับผมคิดว่าถ้าจบมาถ้าเรามีงานรับรองแล้วเราไปทำงานก่อนได้ครับผม
อืม
หลังทำงานเราค่อยมาศึกษาหาความรู้ทีละนิดทีละนิดครับผมเพราะว่าอย่างการเทรดเนาะเราก็จะต้องมีทุน
อืม อืม
เราก็จะต้องมี cash flow ที่สามารถเลี้ยงดูเราได้
อืมอืม อืม
ถ้าเราเกิดว่าเราเลือกเส้นทางนี้เลยอ่ะมันอาจจะเจ๊งได้นะ
อา
มันอาจจะไม่ work ได้นะสมมุติเรามีเงินก้อนหนึ่ง
อืม
Forex สามารถผ่านเงินเราได้เลยถ้าเราไม่มีความรู้
อืมจริงนะอืม
เพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่านะการที่เราทำงานก่อนเราทำไปก่อนเรามีเวลาเราค่อยมาศึกษาหาความรู้ทีละนิด
อืม อืม
ทีละนิดนี้มันเป็นการศึกษาสะสมครับผมสะสมในที่นี้จะทำให้เราเติบโตขึ้นเรื่อยๆมีความรู้มากขึ้นเรื่อยๆ
อืม อา อืม
แล้วก็ถ้าจะมาทางนี้จริงๆเราพร้อมเราลาออกจากงานได้เลย
อืมอืม
ผมว่าแบบนี้มันจะ work กว่าครับ
แปลว่าโค้ชทีจริงๆก็เห็นคล้ายๆกันกับโค้ชง้วนตรงที่ว่าถ้าเรามีโอกาสในการได้เลือกทำงานประจำก่อนทำไปก่อนก็ได้มันก็ไม่ได้เสียหายอะไร
ใช่ครับผม
อย่างน้อยเรามีเงินเก็บแล้ว
อ่า
แล้วก็เอาเวลาเนี่ยมาศึกษาควบคู่กันไปด้วยเนี่ยมันก็ไม่ได้แบบว่าช้าเกินไปหรอกมันอยู่ที่ว่าเราอะตั้งใจที่จะศึกษากันตรงเนี้ยมากน้อยแค่ไหนเพราะว่าจุดหนึ่งเลยก็คือเป็นเขาเรียกว่าความเป็นจริงของตลาดนี้เลยเนาะไม่ว่าเราจะแบบออกมาตั้งใจ
ต้อง
all in แค่ไหนแต่มันมีโอกาสที่เงินทั้งหมดที่เรามีอะมันจะหายไปได้เลยนะ
ใช่ ถูกต้องครับผม
ถ้าเราไม่ได้มีเงินสำรองเงินถุงเงินถังเนี่ยอาจจะใจเย็นๆก่อนก็ได้ยังไม่ต้องรีบก็ได้อืม
มองการเทรดเป็นการลงทุนครับผม
อืม
เราต้องนำเงินส่วนหนึ่งของเรามาเทรดอาจจะเป็นเงินเก็บ
อืม อืม
10% 15%ของเงินทั้งหมดของเราเพื่อที่จะไม่ให้เป็นเงินร้อนหรือเงินทั้งหมดของชีวิต
อืม อา
มันจะลดแรงกดดันของเราไปได้
โอ้ใช่อันนี้คีย์สำคัญ
ในการเทรด คือความกดดันน่ะมันมาด้วยอารมณ์มาด้วยสติแตกถ้าเราควบคุมตรงนี้ไม่ได้เจ๊งแน่นอนครับผมเจ๊งแน่นอน
อืม อืมอืมโอ้อันนี้ก็ฝากถึงน้องๆด้วยเลยเนาะว่าเราต้องคิดเรื่องนี้ด้วยนะคะมันมีทั้งข้อดีข้อเสียจริงๆนะคะก็ถ้าจะเริ่มต้นอยากแบบเริ่มต้นเทรดเร็วเลยนะคะก็อย่างน้อยเนี่ยขอให้มีเงินสำรองก่อนเป็นเงินที่ไม่ได้เดือดร้อนตัวเองหรือเดือดร้อนครอบครัว
อืมครับผม ใช่ครับ ถูกต้องครับ อ่า ถูกต้องแล้วครับผมถูกต้องแล้ว
แล้วเราค่อยเลือกตัดสินใจได้โอเคค่ะมาถึงช่วง Emergency Trader แล้วนะคะในช่วงนี้นะคะมันจะเป็นการที่เรามาจำลองเหตุการณ์จริงสิ่งที่เทรดเดอร์ทุกคนเนี่ยต้องเคยผ่านต้องเคยเจอเรามาดูกันว่าโค้ชทั้งสองคนเนี่ยจะมีการตัดสินใจยังไงภายในเวลาสั้นๆนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มเกมนี้กันเลยดีกว่าถามเร็วตอบเร็ว
Emergency นี่โอ้โหคำถามไม่ดีแน่เลย
เอ้ย <laughs> โดน margin call แล้วรู้สึกสิ้นหวังรู้สึกว่าเราไม่เก่ง
ออเดอร์กูหายไปไหน
นึกคำโค้ชทีไว้นะคน move on move on move on
Move on ครับ move on อกหักต้องมีคนใหม่
คืนนี้มีข่าวแรงแต่เราง่วงมากแล้วอะตอนเนี้ย
<laughs> ถ้าง่วงขนาดนั้นนะชิปได้นะครับผม
ขาดทุนต่อเนื่อง4ไม้ติดเทรด or not คะ โอ้